สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน พี่ป้าน้าอาที่เคารพ พ้อกันคือเก่าพี่น้อง กับบ่าวหมี ตอนนี้อยู่ทุ่งนาของบ่าวหมีเอง หลายคนหลายคนก็สิว่ามาหยัง มาเกี่ยวข้าว ข้าวนะมันแห้งหมดแล้วพี่น้อง ตอนนี้รอบ่ไหว พายุอยากมาก็มาโลด แต่สิเกี่ยว มาเกี่ยวข้าวพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งอำมาลากากี หังก็ลงมือเกี่ยวข้าวมื้อนี้ ก็ได้หลายไฮ่เติบ 5-6 ไฮ่ ข้าวสุกเกือบเบิดท่ง ได้ข่าวพายุสิมาอีกมื้ออื่น ก็เลยฟ้าวเกี่ยวมื้อนี้ มื้ออื่นก็สิฮื้อ รอบ่ไหวแล้ว อำมาลากากี คือเมาหมอยแท้เนาะ
สวัสดีค่ะ สุขุสุคน ขอกราบสบายดีเด้อพี่น้อง
มื้อนี้พ้อกันอยู่ทุ่งนาพี่น้อง
เกี่ยวข้าวพี่น้องมื้อแรกจ้า มื้อแรกจ้า พ่อกับอัมรากากีจ้า ราชินีแห่งท้องทุ่งนั่นเองจ้า สวยและก็รวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีบี มีตุ๊กตาบลายจ้า สุดท้ายเกี่ยวข้าวนี่แหละจ้ะพี่น้อง
เว้าเป็นตาบ่มีแฮงแท้เจ้ สิรอดอยู่บ่
เจ็บแอว เข้าบ่สู้ มาแล้วจ้า มาเกี่ยวข้าวกับนางพี่น้อง บ่แดดปานใดพี่น้อง มื้อนี้ครึ้มๆ
มื้อนี้บ่แดด
ฟ้าว ฟ้าว น้ำฝนพายุพาแตดเนี่ยสิมา
ได้ข่าวมันสิมาสองลูกพุ้นเด้เจ้
มองน้ำท่วมแล้วก็ท่วมเอา ท่วมเอา มองอยู่โคกอยู่โน้น เพราะว่าฝนตกข้าวก็สิบ่ได้กินเด้นี่ ถ้าบ่ฟ้าวน้ำ
แม่น เพราะว่าข้าวเฮาน่ะมันสุกแฮงแล้ว หมากมันจนแห้ง สิรอพายุบ่ได้แล้ว
นางก็บ่ได้เกี่ยวผู้เดียวดอกจ้า ลัดคน ผีลัดคน
อ้าว
เกี่ยวลัดเขา
เกี่ยวคนละส้น ซุมน้องก็สิเกี่ยวฝั่งนั้น
เกี่ยวแต่เช้าพุ่นล่ะ มันจะลงมือมื้อนี้ มาเด้อจ้า ไผอยากกินข้าวสารใหม่ ข้าวใหม่
หลายคนหลายคนบอกว่าอยากกินข้าวใหม่เจ้ ว่าซั่น
มา
มาเกี่ยวเองมาแม่ บ่เจ้ มาเกี่ยวเองโลด
มาเกี่ยวเอาเด้อ บ่อยาก กะสิซีให้กินดอก นางก็บ่ใจดำดอกเด้อจ้า
มาโลด ไผมาหาอัมรากากี นางบอกสิสีข้าวให้โลด สิฆ่าเป็ดให้กินพร้อม
นางเลี้ยงเป็ดไว้เด้อจ้า มาเด้อ
เอา คือเต้นแฮงเจ้ คือบ่มีเพลง เกี่ยวข้าวกับอัมราเด้อพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็อากาศเย็นๆ แถมลมอีกพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆ เพราะฉะนั้นเกี่ยวข้าวบ่ฮ้อน
จ้า มาเด้อจ้า ลมกำลังพัดวีวีพี่น้อง ลมก็ดีดีวีวี
ถอดหมวกนะเจ๊
สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงตึง หัวใจของสาวคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนฮักคนไกล
<laughs> อิหยังละเจ๊ คือไหลเหลือไหลเหลือตามสายลม พี่น้องเอ๋ย สิได้ฟังจบก็บ่ได้ฟังจบจักเพลง มันแล้วว่าอยากได้ทิปว่าซั่นว่า
ลมพัดแรงสะเทือนไปฮอดหัวใจ ผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกไว้ ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมซา สายหยังน้อ สายลมปีนี้ กระแสลมพัดมาหาดี และดีเฝ้าคอยไว้ว่า จำคำหมาย
อย่าร้องเถอะเจ๊
เพลงเขาสิเสียพอนะ
เออ เขาบ่เก็บดอกลิขสิทธิ์นะ มีแต่เขาสิด่า
สัญญาใจให้ไว้ก่อนลา
เอา
หยัง
ร้องสามเทื่อก็ยังบ่ได้ครึ่งเพลง
มันก็บ่แน่นะจ๊ะ มีทิปมีมาลัยน้ำใจ จบจ้า
สาเหตุที่นางร้องบ่จบคือบ่มีทิป นางเลยบ่มีแรงบันดาลใจ เอา ถ้าเกิดพี่เพิ่นบอกว่าให้นางร้องจบคลิป เอ้ย จบเพลง สิมีทิปให้ สิร้องจบบ่เจ๊
จบ อาจจะว่ามันเพลงนี้ได้ เป็นเพลงอื่น
เอากับเพลงที่เพิ่นมักกันแล้วเนาะ เพิ่นขอมาก็ดี
หลวงพ่อเจ้าขา ช่วยแผ่เมตตา ให้กระเทยแก่ได้ไหม ลูกนี้อาภัพอับโชคฉันได้ มีรักครั้งใหม่ หัวใจเหมือนไฟร้อนร้อน เข้าวัดทุกวัน ใส่บาตรทำทาน บนบานขอให้โชคดี โอ้ย ฉันสิเกี่ยวข้าวบ่แล้ว อ้าว
ฮ้องโหยหวนอยู่กลางทุ่งนา ถ้าแม่นกลางคืนนี่เขาเจ้าคือสิบ่กล้าลงมาหาเยือง ย้าน
ดวงใจเอ้ย ทำไมได้เลย คิดถึงเขาจัง
เพลงหากินของนาง
เมื่อหมดความหวังเห็นเขาดังก็ตามนะ ผ้าปิดตาบอกว่าอย่าลืมมัน
เอาตามนั่นแหละเนาะพี่น้อง ถ้าอยากให้นางร้องจบคลิปต้องมีทิปนางว่า
โอ้ย อีกระเทยแก่อย่ามาลากกากี หารายได้ เอ้ย อีนี่ อีวายนะ นางกะบ่จ้า โอ้ย น้ำใจก็แล้วแต่เนาะ ฉันไม่ได้ขอ โอ้ย ก็เอา
มาเกี่ยวข้าวซอยนางเด้อพี่น้อง
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญฝากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นในยามคุณเหงา ฝากไปก็ โอ้ย
เอาไม่หยังละเจ๊
เจ็บแอว
ก็เดี๋ยวเมื่อยฮ้องเพลง
มาจ้า มันยาวๆ นำกันพี่น้อง วนไปวนไปจ้า
อากาศเย็นๆ เนี่ยมื้อนี้ หนาวๆ
ลมโชยมาพัดกระโปรงเหียน พัดปั๊บปั๊บ อันนั้นกระจุยกระจาย
เพลงก็เสียหายหมด
นางก็ร้องตามต้นฉบับของนางเลยจ้า
ต้นฉบับของนาง มันบ่แม่นต้นฉบับแล้วนี่นะ
เรียกว่าต้นฉบับของนาง โอ้ย ตั้งกล้องไว้แล้วลงมาเกี่ยวได้ดู
เอา
โอ้
นางสิไล่ลงไปเกี่ยวข้าวพี่น้อง เฮาเกี่ยวมาแล้วไฮ่หนึ่ง อันนี้ไฮ่ที่สอง ยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็เกี่ยวได้หลายไฮ่ ห้าหกไฮ่ ก็เกี่ยวกันส่ำนี่แหละ สามสี่คนส่ำที่เห็น แต่ข้าวละสุกเบิดท่งเรียบร้อยพู้น อยู่ขอบป่าภาคนั้นก็แม่น สุกเบิดแล้ว ตอนนี้บ่รอแล้วแดดนั่น พายุอยากเข้าฝนอยากตกก็ซ่าง <laughs> เกี่ยวบ่ได้ซ้อ เอาสิแล้วไฮ่บ่เจ๊ <laughs> เด้าแดดเด้าลมอยู่พี่น้องเอ้ย
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากคนปากจะไกล จะบ้าหรือไรคนผีทะเล สมัยนิยมแล้วอย่า มันใส่สกะมันซ้ำไม่สั้นหุ่นเก อวบอันเข้าคันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้ละนะ มองเรื่องของชาวบ้าน รำคาญจริงๆ พี่จ๋า
รำคาญมึงนั่นแหละ สังเกตเบิ่งนางร้องเพลงแต่ละเพลงเนี่ย เพลงรุ่นแบบอายุ 50 ขึ้นไป หลายคนก็ถามมาอยู่เด้ว่าไอ้เจ้อายุเท่าใด อายุเท่าใดว่าซั่น
ไม่บอก
ดูหนังหน้าก็รู้
ติ๊บมาจะบอก
เออ อีหน้าเงินก็จะว่า เดี๋ยวเขาจะด่าอีกนะ หลายคนก็ตอดมาว่าบ่าวหมีนะเว้ากับอันเจ้อัมรากากีแรงเกินไปว่าซั่น ปกติพี่น้อง เว้าหยอกเว้าหัวกันซื่อ
แผ่ๆ ไว้มันสิได้แห้งไว
แม่น เฮาย้ายห่างๆ มันบ่มีแดดดอก แต่ก็ย้ายห่างๆ เกี่ยวมื้อนี้มื้ออื่นก็ฮื้อแล้ว
เรื่องของใคร พูดมากคนปากจะไกล จะบ้าหรือไรคนผีทะเล
เพลงเก่าร้องสามเทื่อยังบ่จบอยู่
แล้วอย่า สิกะทำให้ฉันหุ่นเก๋ อวบอันเข้าคันโอเค ฉันมีเสน่ห์ก็อย่างนี้ละนะ อยากมองเรื่องของชาวบ้าน รำคาญจริงๆ พี่จ๋า ยุ่งยุ่งขอให้กุ้งกินตา มองแล้วยังว่า ระวังให้ดี หนุ่มปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีก 2 วันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ จะมีของดี จึงได้กล้าโชว์ ของดีจึงได้กล้าโชว์
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มาฟังเพลงอำมาลากากีร้องสู่ฟัง
เกี่ยวข้าวไปนำร้องไปนำเลยจ้า บ่เครียดจ้า
เออ แต่คนเบิ่งน่ะเครียด
เครียดโลด ไปเครียดละว่าตายไว้เด้อดู
อ้าว คือมาสร้างว่าผู้ส้มแท้เจ้
อ้าว ถ้าว่าเครียดนะ อย่าเครียดจ้า บ่ต้องเครียดโด
ให้อารมณ์ดีคือนางนี่แหละ
จ้า สวยแล้วก็รวยมาก คืออำมรากากีนะจ้า ทางที่ดีจะเว้าหลายใหญ่ห่างนะจ้า
<laughs> เริ่มบ่มีเสียงแล้ว
ข้าวซอยนางพี่ละกา
เริ่มบ่มีเสียงแล้ว ผู้ใดที่อยากกินข้าวไหม้นะ มาเกี่ยวซอยอำมาลากากีเด้อพี่น้อง มีพี่ๆ หลายคนเพิ่นก็มักบรรยากาศแบบนี้ เพิ่นว่า ถ่ายเบิ่งให้ดูๆ นะ คันแม่นบ่ติดโควิด เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเกี่ยวข้าวซอยพุ้นเด้อเจ้
จ้า ด้วยความยินดีจ้า
แล้วข้าวก็มาหาอำมาลากากีก็ได้ นางสิสีหาให้ผู้ละสอบสองสอบ
มาเกี่ยวข้าวแข่งกับนางด้วยจ้า ไผเกี่ยวไว
เออ สำหรับนางนะมืออาชีพ
อุปกรณ์เกี่ยวข้าวสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายกับอำรากากี
เอา
มีเกี่ยว มีถุงมือจ้ะ มันสิบ่ได้บาดมือนะพี่น้อง ปกติเขาใส่อีบุตรได้ในน้ำเต็มอยู่
แม่น มีปีนี้แหละที่เกี่ยวข้าวย่างน้ำนะ
ขอโทษขออภัยเด้อ ยังยกจีนให้เบิ่ง เกิบบ่มี เกิบบุตร บ่ได้ไปซื้อ มีอยู่เงิน บ่ได้ไปซื้อ
บ่ได้เข้าในเมือง
มื้ออื่นก่อน
เสเบิ่ง เบิ่งในหมาก็เหยียบเข้า เจ๊ อ้าว <laughs> เจ๊ เดี๋ยวเขาสิว่าเจ๊ใจร้าย <laughs> ไปตีหมา
หมานางเองจ้ะ สิว่าตีได้เกี่ยวทุกข์เกี่ยวยากเพื่อสิแล้ว
มันเรื่องปกตินะพี่น้อง บ่ได้ทำร้ายมันดอก แต่ว่าตีให้มันหลาบ
เออ หัวใจจะกิน
เกลือเขามันเสมอเสมอ ได้ข้าวพายุสิมาก็ตากไว้คันนา แต่มื้ออื่นเช้าว่าสิมัดแต่เช้าแล้วก็สิกู้เลย เพราะว่าข้าวมันแห้งเรียบร้อย
ตากแต่คันนี่แหละบ่มีหม่องตาก
แต่ก็บ่แดดซ้ำ ลมเซื่อ ลมแฮง สังเกตเบิ่งน้ำในนายังๆ อยู่
ลมโชยมาพาหัวใจสั่น พัดแวบแวม อันนั้นกระจุยกระจาย
<laughs> ในไฮ่นาก็บ่ได้มีอีหยังเลยพี่น้อง หญ้าก็บ่ค่อยอันนี้ มีแต่ผักกะแยง เห็นบ่ ผักกะแยงเต็มอยู่ มีแต่ผักกะแยง หญ้าอย่างอื่นก็บ่มี
จะบอกนะจ้าว่าสะออนผักกะแยง
เออ
โอ้ย มาลกอันนี้ให้มันดับ หลายโพดหลายโพ งามเข่า
เฮ็ดจังได๋ก็บ่ดับดอกผักกะแยงน่ะเจ้ ขนไปเป็นรถก็บ่ดับ
ขายเนาะ เขาเจ้าปลูกขาย
อยู่กรุงเทพฯ มัดละ 5 บาท 10 บาทพุ้นเด้อ
กรุงเทพฯ มัดละ 5 บาทเว้ย
บ้านเฮามาขนเอาเถอะ อันหม่องมันงาม
บาทมาเอาแม่ นางสิส่งไปให้
เออ ส่งหยังเจ้ เคอรี่ติ
ส่งเคอรี่ เน่า
คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า
ปันเห็นเขานั้นผูกคอต่อแขน โอ้น้อแฟน
อยู่ดีมีแฮงเบิดสุคู่สุคน
รู้ไหมน้อว่าเป็น
จะไปแล้วนะเจ้
เกิดมายืนซึมเสียงสะอื้นสยโย เสียงขอหัวมาเยอะคนเอ้ย เหมือนคำเย้ย ตัวเรานั้นไม่มีค่า หยดน้ำสังให้เขารังให้กานดา ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลั่งให้ทาง เออ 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 สบายดีพี่น้อง คลิปนี้ก็เพียงส่ำนี้เด้อจ้า
มาฟังเพลงอำมาลากากี
ติดตามตอนต่อไปนะจ้า มื้อหน้าจะไปเกี่ยวข้าว สิไปช่วยน้ำท่วม
<laughs>
ไปช่วยนำกันนะ ไผมีการแบ่งปัน ไผใจบุญนะนะจ้า
กะเดียวเจ้ กะเดียวสิไปเอาคนอยู่พวกน้ำท่วมมาเกี่ยวข้าวซอย
เนาะ ดีแล้วเนาะ
เออ แลกกัน เกี่ยวข้าวให้เขาเจ้า <laughs> ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า